สวัสดีครับช่องมีสปะครับผม วันนี้ มะม่วงครับผม ออกช่อเยอะแล้วนะครับจะเป็นลูกแล้วแตกช่อหมดแล้วนะครับหน้านี้นะครับ เรามาดูแลเขาให้ลูกเขาไม่ร่วงนะครับ การให้น้ำเขา ให้โคนต้นเขาชุ่มชื้นตลอดนะครับไม่ไม่ให้เขาแห้งไม่ให้เขาขาดน้ำช่วงนี้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้เขาออกช่อเต็มหมดเลย ทางนี้ก็เดี๋ยวช่อแล้วก็ ก็จะ เริ่ม เป็นเป็นลูกแล้วนะครับผมถ้าเขาขาดน้ำช่วงนี้เขาก็จะสลัดลูกเขาทิ้งนะครับทางนี้ก็เลยต้องบำรุง กันหน่อยนะครับเยอะหน่อยนะครับอันนี้เป็นต้นพันธุ์ต้นเดิมมันนะครับ อันนี้ต้นเดิมมันนะครับกิ่งใหญ่นี้นะครับที่เก็บไว้นะครับ ส่วนไอ้กิ่งเล็กที่ ต่อไป เก้าพัน ในต้นนี้นะครับเป็น สิบพัน พอดี น่าปีนี้น่าจะยังไม่ได้เห็นนะครับลูกเขาว่าเริ่มติก แตก กิ่งสาขานะครับ ลูกของพันธุ์อื่นน่าจะต้องเป็นปีหน้านะครับที่ ที่ตั้งๆอยู่นะครับเป็นพันธุ์อื่นทั้งนั้นเลยนะครับต่อไป สิบพัน อันนี้ ช่วงนี้ก็จะดูแลเช้าเย็นนะครับให้โคนชื้นตลอดนะครับสับกัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์ ไอ้ หน่อกล้วยนะครับเดี๋ยวก็จะทำจุลินทรีย์ เปลือกไข่ใส่ด้วยแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ผลไม้หวานสี่อย่างครับเก็บเก็บได้ละได้ประมาณสิบกว่าวันละเพิ่งเติมผลไม้ไป ก็จะบำรุงสับ สับกันไปอย่างเงี้ยครับ วันละอย่าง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 แล้วเดี๋ยวเรา มารอดูลูก ตอนที่ว่าในพวงเนาะว่าจะเต็มพวงเต็มพวงไหมเพราะว่าตอนนี้ น้ำเขาไม่ขาดเลยนะครับต้นเขาสวยด้วยสามต้นขึ้นไปสามกิ่งนะครับ แล้วก็ ต่อเยอะเลยนะครับหลายพันกิ่งนี้เก็บไว้นะครับต้นฉบับ ก็น่าจะได้ลูกเยอะอยู่พอสมควรนะครับเท่าที่ดู โอเค ครับผมเย็นนี้ก็เอา ไอ้ช่วงดูแลมะม่วง มาฝากครับดูแลเป็นพิเศษช่วงนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม